เอแคร์เลี้ยงปลาเอแคร์เลี้ยงปลานะคะ ปลาเต็มเลย เอแคร์ให้อาหารปลาเร็ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ อุ้ย
อุ้ย
ตัวใจ
อุ้ย
ดีครับวันนี้ เราจะ ไปเที่ยวไหนทำไม นครชัยศรีนะแต่ยังไม่รู้เลยจะเที่ยวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วจะบอกอีกทีว่าเราจะไปที่ไหนกันดี พอดีวันนี้แม่มาเอารถไปโอนด้วยเนาะ ซื้อรถมาใหม่ก็เลยไปโอนนะ ก็แล้วก็เลยพาไปเที่ยว เออนะแต่ยังไม่รู้เลยจะไปไหนโอนรถเสร็จก่อนนี่ก็บ่ายสองละไม่รู้จะได้เที่ยวอ่ะใช่ไหมแอร์ เย่ก่อนเย่ก่อนเที่ยวก่อนเย่ก่อนเย่ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ว้าย <laughs> วันนี้พาเอแคร์มาเที่ยว สามพราน ใช่แล้วนี่ไอแคร์เริ่มพูดได้แล้วเนาะ อ่าสามพรานเขาเรียกว่าฟาร์ม อะไรเนี่ยอยู่ตรงอะไรนะอะไรนะ ลูกหมูสามตัวอยู่ตรงนี้เลยนะเลยวัดเล็กขิงมาหน่อยเดียวเลยปักทางวัดเล็กขิงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอเลย นี่นี่เดี๋ยวให้ถ่ายดู นี่ นี่เนี่ยนะ มีทั้ง parking แล้วก็นี่มี farm and cafe ด้วยนะนี่นี่ เห็นว่าบรรยากาศบ้านสวนเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ตอนนี้เป็นที่กินข้าวนะนี่นี่ไอแคร์ยังไม่ทำอะไรไปแล้วครับไปแล้วครับไม่รอพ่ออีกแล้วครับไอแคร์รอพ่อด้วย ไอแคร์มานี่ก่อนลูก แคร์ โอ้ก็ลืมถ่ายจริง
แล้วดูรองเท้าดิ
ไหนหมูร้องไงนะหมูอะ ไอแคร์หมูร้องไงนะ
ใส่รองเท้าใหม่
หมูร้องอุดอุดเลยแล้วเป็ดอะเป็ดเป็ดร้องไง
จับจับจับ
กับกาบเหรอแมวแมว
เสือไอ้สิงโตสิงโต
โอ้โหจริงตัว
เอาขาออกก่อนลูก
หมาหมาหมาร้องไง
สิงโตร้องไงนะ
แล้วหมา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 
เอาใส่รองเท้าเร็ว
แพะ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 ร้องไง เฮ้ยครับแค่สองขวบแล้วเริ่มเริ่มได้แล้วนะ ได้แล้ว เริ่มพูดรู้เรื่องแล้วแต่ก็ยังดื้อเหมือนเดิมนะ ไปไปไปเข้าข้างในกันแล้วลูกไปเร็ว ไปแล้วข้างในกัน เข้ามาด้านในนะครับอันดับแรกที่เราเจอคือนี่ คือสีข้าวใช่ไหม ใช่ใช่ใจนี่ของจริงนะเนี่ย ใส่โบราณห้องน้ำก็สวย นี่นี่นี่เข้ามาตลาดแรกก็เจอครับ อันนี้ตัวอะไรอันนี้นี้นี้อะไรอ่ะ
อุอุ
อ๋อโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตหมูหมูใช่ไหม มีกี่ตัวเนี่ยหืม
อู
รอ
ตอนตอน
สองที่ไหนละสามไปเร็วเดินตามแม่ไป
ตอนต้น
อ่าป้าเดินตามแม่ไปเร็ว โอ้นี่มีกระเทียง ตะเกียงเจ้าพายุด้วยนะเนี่ยนี่พ่อแบงค์อยากได้มากนะไปโชว์ที่บ้านไหนปลา
เวย เวยปลาปลา
อ๋อมีปลาปลาด้วย
ไป
โอ้นี่นี่มันเป็นบ้านนี่มันเป็นสวนนะเนี่ย
มี
เป็นสวนเหมือนบ้านเหมือนบ้านพ่อแบงค์เลยเป็นสวนเนี่ยเออเราทำที่บ้านเราเป็นอย่างงี้มันก็ได้เนาะ เนี่ยนั่นเหมือนบ้านเราเลยนะ เออไอเดียดีมากเลยแม่มามาจับลูกด้วยเดี๋ยวลูกหล่นน้ำ อืม นี่นะโหบรรยากาศ โอ้โหเนี่ยบ้านเราทำอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย บ้านพ่อแบงค์ก็เป็นสวนแบบนี้แหละ บรรยากาศได้กว่านี้ถ้าเกิดทำมาดีๆอ่ะที่บ้านอ่ะ โอ้ไอเดียดีมากๆอ่ะ นี่ เป็นที่นั่งคาเฟ่แล้วพ่อแบงค์ชอบเที่ยวอย่างเงี้ย นั่งชิวๆเย็นๆสบาย ไอเดียดีมีซุ้มโอ้โหสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราสั่งเขาอาหารกินก่อน โอ้ย ปลาครับปลาครับ นี่โหมีแอร์ข้างในก็ตรงนี้ก็มีแอร์นะ นี่ มาแล้วฮะเดี๋ยวสั่งของกินก่อนเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาแคร์ลงไปพายเรือเล่นนี่มีเรือด้วยเรือเหมือนที่บ้านเราเลยเรือ น้องไทยไปลงเรือไหมครับ
ไป
ลงเรือไหมครับ
ไป
ลงเรือรอโอ้
ไป ไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหมไปเดี๋ยวลงเรือกันนะครับ ไปพายเรือให้เพื่อนๆดูหน่อยนะได้ไหมครับ
จับ
โอเคครับไป
ไป อุ้ยมีทรายด้วยแค่
มีใจด้วยอ่ะ
เออ มีม้าด้วยนู่นไปดูไปดูกระต่ายกระเต่ากันเร็วปะ
แต่ใจจังจัง
ตรงนี้เขาทำงานอยู่ลูก นี่ แค่มาดูเป็ดนี่มีเป็ดมีไก่ด้วย
ใจด้วย
มีตรงนี้ด้วยเร็ว นี่อะไรอ่ะกระต่ายแค่ ข้างในมีกระต่ายด้วยนะคะกระต่ายยังหลับอยู่เลย ไอแคร์เลี้ยงปลาไอแคร์เลี้ยงปลานะคะ ปลาเต็มเลย ไอแคร์ให้อาหารปลาเร็ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้โหย
อุ้ย ตัวใจ
อุ้ยแคร์ดู
จีดู
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว ดูแม่มายบอก แม่มายไป survey มาแล้วมีสัตว์ด้วยมีห่านมีนกฟ้าอะไรนะนกหงฟ้าอันนี้เป็นโซนทางนี้นะครับเป็นโซนด้านซ้ายของหลังร้านอาหารนะ มันมีสองฝั่ง นี่เรามาดูทางนี้อ๋อ จะมาเล่นตรงนี้ใช่ไหม ไหนมีอะไรอ่ะอ๋อมีอีกัวน่าข้างใน อันนี้สัตว์มีกองทรายเนี่ย แค่มาเล่นกองทรายตรงนี้ แล้วมีบ้านหมู มีสัตว์มีอะไรอ่ะ นี่มันไก่เนี่ยใช่ไหม
กระต่ายกระต่ายมีตัวเดียว
เหรอ อ๋อเดี๋ยวเราดูน้องสายน้องแสน้องแขจะเล่นอะไร ไหนไปทำอะไรอ่ะ โอ้ของเล่นพังว่ะ ไหนเอาอะไรไปตักดินเหรอ ตักทรายเหรอ อืม เหรอโอ้นี่ ไก่ไก่เหมือนบ้านตาแค่เลย โอ้แต่นี้มีไก่เต็มเลยเนี่ยข้างในเนี่ย
นั่นน่ะ เองเอาตีนไปเขี่ยจานออกมาให้มันหน่อยดิ
เออไม่ว่าง
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
นี่เราพามาดูด้านนี้ ว่าด้านนี้มีอะไร โอ้ด้านนี้น่านั่งกว่าตรงนู้นดีกว่ามีห้องแอร์ด้วยเนี่ยเห็นไหม โอ้เพื่อนๆห้องแอร์มีห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะ อันนี้เป็นห้องแบบว่าห้องจัดเลี้ยงใช่เพราะฟางใหญ่มาก นะเข้ามาโหมีเวสป้าด้วย นี่เวสป้าอยู่ข้างใน นี่ไงสัตว์ที่จะพามาดู โหแต่ตรงนี้ parking น่า ตรงนี้บรรยากาศดีค่ะร่มรื่นเย็นกว่าเยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอที่นั่งถ่ายรูป ดีดีอ่ะบอกดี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 จริงเนี่ย ดีเป็นสัตว์ อ๋อเนี่ยเหรออีกัวน่าที่แม่มาบอกว้ายอยู่นี่เอง อ่าตัวเบลอเลย โอ้ยไปแล้วมีสองตัวตัวใหญ่มาก นี่ วายไปดีกว่า
เอแคร์เลี้ยงปลาเอแคร์เลี้ยงปลานะคะ ปลาเต็มเลย เอแคร์ให้อาหารปลาเร็ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ อุ้ย ตัวใจ
อุ้ย
ดีครับวันนี้ เราจะ ไป เที่ยวไหนนะไม่ นครชัยศรีนะแต่ยังไม่รู้เลยจะเที่ยวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้วจะบอกอีกทีว่าเราจะไปที่ไหนกันดี วันนี้วันนี้แม่มาเอารถไปโอนด้วยเนาะ ซื้อรถมาใหม่ก็เลยไปโอนนะ แล้วเราก็เลยพาไปเที่ยว เออนะแต่ยังไม่รู้เลยจะไปไหนโอนรถเสร็จก่อนนี่ก็บ่ายสองละไม่รู้จะได้เที่ยวอ่ะใช่ไหมแคร์ เย่ก่อนเย่ก่อนเที่ยวกันเย่ก่อนเย่